ฉัน อยากจะแต่งงาน
แต่งงาน
กับคนที่ใส่ชุดโกโกวา
นี่คุณนายฉันว่านะแมวฉันเนี่ยน่ารักกว่าลูกเธอนะ
อุ๊ยจริงเหรอฉันว่าลูกฉันน่ารักกว่านะ
เสียงอะไรอ่ะ ไปอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะใช่ อย่าเอาแมวฉันไปนะ
ฉันน่ะ ไม่ต้องการแมวแกหรอก <laughs>
อย่าทำอะไรเพื่อนฉันนะแกต้องการอะไร
ไม่ต้องกลัวไปหรอกแม่สาวน้อย ฉัน ไม่ได้ทำร้ายพวกเธอหรอก
แล้ว เธอต้องการอะไรอ่ะทำไมแต่งตัวแปลกๆอ่ะนี่
ใช่ นั่นน่ะสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันนี่ อยากจะแต่งงาน
แต่งงาน แต่งงานกับใครอ่ะ
โอ้ นั่นน่ะสิ อย่าบอกนะ ว่าเป็นชิคกี้พายอะ
ไม่ไม่ใช่
แล้ว
ฉันน่ะอยากแต่งงานกับ คนที่ใส่ชุดใส่ชุดใส่ชุดโกโกวา
โกโกวาชุดโกโกวา โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากได้
ไม่รู้แหละ ถ้าพวกเธอสองคนเนี่ย ไม่ทำตามที่ฉันบอกแล้วก็ <laughs> ฉันจะทำลายบ้านหลังนี้ซะ เข้าใจไหม
ทำไงดีอ่ะคุณนาย ฉันว่านะคนนี้จะต้องประสาทเสียแน่เลยอ่ะ
ใช่
จะทำหรือไม่ทำ
ทำทำทำ
ฉันให้เวลาเธอสามวัน เธอ ไม่ วันเดียวก็พอ ไปจัดงานแต่งให้ฉัน ถ้าฉันไม่ได้แต่งงาน
โอเค ทำไมเรา ดวงซวยขนาดนี้ แล้วเราจะทำไงดีอะ
ก็ตอบตกลงเขาไปแล้วอะเราก็ต้องทำสิ เธอแล้วงานแต่งงานของตัวตลกอะเขาจัดกันยังไงอะฉันก็ไม่รู้เรื่องด้วยสิ
ไม่รู้หรอก
แต่ว่า
ทุกคน ห้ามไปบอกผมสวยเด็ดขาดนะเพราะว่ามันบอกว่ามันอยากแต่งงานกับชุดโกโกวา มันมีแต่ผมสวยเท่านั้นแหละบ้านหลังเนี้ย
ใช่ งั้นเราก็ไปถามผมสวยสิ
มันเป็นความลับถ้าเราบอกอะเธออะ ห้ามความแตกล่ะ
อ้าวชิคกี้พายกินอะไรเหรอ
หืมมะม่วงนี่ผมสวยมานี่หน่อยเร็วเร็วเร็ว
จ้า
เออ ผมสวยเธอยังชอบกับผู้คุมหรือเปล่า
ไม่ชอบแล้วคนหลายใจ
ผมสวยชอบผู้ชายแบบไหนหรอ
อืม แต่งตัวดี น่ารักแก้มแดง
โอเค งั้นน่ะอยากแต่งงานไหม
ถามทำไมอ่ะ
แค่ถามอะมีอะไรหรือเปล่า
ดูมีพิรุษนะ
หูยพี่รุ้อะไรอันเนี้ยไขมันล้วนๆไม่มีอะไรหรอกเออแต่ว่าผมสวยเอาจริงๆอะนะอย่างฉันเนี่ยถ้าสมมติว่าจะต้องแต่งงานใช่ไหมฉันอยากจะแต่งงานบนต้นไม้แล้วก็มีนกบินไปแล้วก็บินมาวนไปแล้วก็วนมาแต่เธอล่ะ
อืม แบบไหนก็ได้
แบบไหนก็ได้นี่ยังไงอะ
เรียบๆง่ายๆที่ไหนก็ได้ขอแค่มีคนที่เราชอบ
ไม่มีอะไรแล้วนะ ขอตัวก่อนนะปวดท้องอะ
ทำไมชิคกี้พายดูแปลกๆ
เธอว่าไงอะโอเคแล้วยังคุณนายฉันว่ายังอะเธอตรงนี้ด้วยเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ทำอะไร
โอเคแค่นี้นั่นแหละฉันว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็เพิ่มสีสันสีม่วงสีชมพูเข้ามา
งานแต่ง หืม เราไม่แต่งนะ ชิคกี้พายจะให้เราแต่งกับใครทำไมไม่บอกเรา
ผมสวยใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นเออผมสวยแต่ว่าคนเนี้ยเขาเป็นผู้ชายในฝันเธอเลยนะเขาอะแอบชอบเธอมานาน
เราไม่แต่งงานนะ
ผมสวยฉันขอร้องนะ นี่ ร้องไห้สิ ผมสวยนะ ถือว่าฉันขอร้องแล้วกันนะ ถ้าเธอไม่แต่งกับเขาอะ บ้านเราก็จะพังใช่แล้วน้องๆของเธอก็จะตกนรกทั้งเป็น
ก็ได้ แต่เราอะมีบททดสอบให้คนนั้นทำนะ
เออบททดสอบอะไรอะ
ไหนล่ะ ซุ้มของฉัน
ก็นี่ไง
นี่นี่นี่ไงคะ
อืม
ชอบหรือเปล่า ต้องการตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ชอบ
โอเค
ไหนล่ะ เจ้าสาวของฉัน
เดี๋ยวฉันอะไปเรียกให้เธอนะแต่แกอะเอ้ยแต่แต่แต่คุณอะ
รออยู่ตรงนี้นะ
รออยู่ตรงนี้นะ มานั่งทำอะไรตรงนี้
ทำใจค่ะ
ไปดูแมวให้เราหน่อย อยู่ที่โรงรถอะไปไปดูให้หน่อยเดี๋ยวไอโอมันจะเมียกไม่ไม่ได้กินข้าวนะไป
เธอ
ใช่ไปแล้วแต่ผมสวยอะมันจะโอเคหรือเปล่าวะ ขอให้ได้ใช่ให้ผมสวยมันชอบสาธุสาธุ
โอ้ สวัสดีจ้า พวกแกนี่น่ารักจังเลยนะเนี่ย โอ้เราจะต้องแต่งงานแหละ อุ๊ย ตกใจ
นี่ ดอกไม้ครับ
อะไรอ่ะผิดคนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ผิดหรอกครับ ผมเนี่ย กับคุณเดี๋ยวก็ได้แต่งงานกันแล้ว รับไป
นี่อย่ามายุ่งกับเรานะ เธอใช่ไหมที่ชิคกี้พายให้เราแต่งด้วย
ก็ใช่นะสิครับ
ถ้าอย่างนั้นเธอจะต้องมาทำบททดสอบก่อน
<laughs> ได้เลยแม่สาวน้อย <laughs> อะไรเหรอฮะ
เขาจะให้เธอทำบททดสอบ ถ้าเธอทำไม่ได้อะไม่เกี่ยวกับฉันแล้วนะ
ใช่
มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงล่ะ ก็เพราะว่าพวกเธอเนี่ยจะต้องช่วยฉันยังไงถ้าเธอไม่ช่วยฉัน ฉัน จะกำจัดเธอเป็นคนแรกแม่สาวน้อย จะให้ทดสอบอะไรล่ะจ๊ะ
นี่อ่ะคือรอยจูบง่ายๆนายอ่ะทายมาว่าอันไหนคือรอยจูบของเราถ้าทายถูกเราจะแต่งงานด้วย
ของง่ายๆแบบนี้ ก็เตรียมเป็นเจ้าสาวของพี่ได้เลยจ้ะ
รอยไหนอะ
ฉันก็ ไม่รู้อะ
A B C D E F G
รีบๆทายสิ
C C C แล้วกันเพราะว่ามันชอบยิ้มแบบนี้ไง
เหมือนกันหมดเลยนะ
C C C C
งั้นน่ะ ฉัน ขอเลือก สี่
เออ คือ ใช่อันนี้รอยจูบเราเอง
<laughs> งั้นนะเราไปแต่งงานกันเถอะจ้ะ <laughs> ตามมาสิ
โล่งอกไปที โอ้ย กลัวจะตายว่าไอ้นั่นน่ะมันเลือกผิด
ใช่
เฮ้ย ผมสวยจะว่าอะไรเราหรือเปล่านะ
คงไม่ว่าเลยหรอกมั้ง
<laughs> ขอบใจพวกเธอทั้งสองคนมากฉันเนี่ยอยากให้งานแต่ง มันออกมาดูดีที่สุด เพราะฉะนั้น พวกเธอสองคน <laughs> ก็จะต้องหาบาทหลวงให้ฉันแล้วก็แหวนแต่งงานรวมถึงช่อดอกไม้ทุกอย่างให้มัน perfect ที่สุด ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ ชีวิตน้อยๆของพวกเธอสองคน ฉันกำจัดทิ้ง เข้าใจไหม เข้าใจแล้วก็ไปทำงานสิ
จะจะสุดท้ายอะ เราอะก็หาแหวนให้จนได้ แต่ว่าผมสวยไปไหนอะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเถอะ
พวกเธอสองคนพร้อมไหม
ค่ะ
อ่า เจ้าบ่าว คุณพร้อมจะรับ ผมสวยเป็นภรรยาหรือไม่
รับครับ
แล้วเจ้าสาวพร้อมจะรับเจ้าบ่าวเป็นสามีหรือไม่
รับค่ะ
ถึงเวลาสวมแหวนให้กันและกันแล้วนะคะ ทำไมชิคกี้พายยังไม่มาเนี่ย หายไปไหนวะเร็วๆถึงเวลาสวมแหวนแล้ว
อะไร ก็นี่ไงแหวนอะ
ดูสิ เร็ว แหวนหายไปไหนอะ
แหวนหายไปไหน
ตายแล้ว
อุ๊ยตายแล้ว
นี่ แหวนแต่งงานฉันอยู่ไหน
คือ
ถ้าไม่มีเนี่ยพวกแกสองคนในเตรียม ลงนรก
ทำไงดีอะ
งั้นอะเดี๋ยวฉันอะถอดแหวนแต่งงานของฉันก็ได้
ไม่ได้อันนี้มันแหวนแต่งงานเธอนะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันไปเอาแหวนมาให้เธอรอแป๊บนึง
เฮ้ยแหวนอะไรอ่ะ
ได้หรือยังได้แล้วอันเนี้ยแหวนปลอมแหวนเด็กเล่นเธอแกะ
เธอ เธอคิดว่าเขาจะจับเราไม่ได้เหรอที่เราเอาแหวนปลอมให้เขาว่า
จับได้ไม่ได้ไม่รู้เลยใส่ไปก่อน
ฉันกลัว
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเร็วๆโอ้ยโอ้เห็นไหมล่ะเพชรใหญ่มากเลย
เนียนๆน่ะ
โอเคโอเค เขาจะจับได้หรือเปล่าวะ พวกเธอสองคนพร้อมหรือยัง
ค่ะ
ถ้าแหวนฉัน ไม่มา แกเตรียมตัวตายได้เลย
มาแล้วมาแล้วนี่ไงแหวน นี่ไง
แหวนเธอ
เกือบไปแล้วนะ
ก็มันแค่นิดเดียวเองอะ
เฮ้ย ทำไมมันเป็นแหวนปลอม
ฮะ แหวนปลอม
แกสองคน จะหลอกฉันใช่ไหม ฮะ ไม่งั้นอ่ะฉันจะยำพวกแกตอนนี้เลย
เออแต่เราชอบนะ
ใช่ใช่ผมสวยชอบผมสวยชอบไข่มุกใช่ไหมผมสวย
ใช่เราว่ามันสวยดี
ผมสวยชอบชอบ
ตอนนี้พวกคุณสองคนได้เป็นสามีภรรยากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีใจด้วยนะผมสวยดีใจด้วยนะคุณสุดหล่อ ถึงเวลาโยนดอกไม้แล้วเธอ
หนึ่งสองสาม
ฉันได้ดอกไม้เธอฉันจะได้แต่งงานเป็นคนต่อไปเหรอ?